สวัสดีครับอยู่กับผมครับรถดั้มซิ่งโนนดินแดง เอา มี เอฟ ซี ครับ แนะนำมาว่าให้รีวิวเรื่องบังฝุ่นครับข้อดีข้อเสีย มันดียังไงเสียยังไง <laughs> โอ้ยจะพูดยังไงเนาะนี่เอ้ายังไงเนาะป๋าชอม พูดแบบไหนดี เอ้า สรุปแล้วข้อเสียเยอะเยอะมาก แต่ข้อดีนี่ น้อยครับ <laughs> เอาเป็นข้อดีก็แล้วกัน ข้อดีก็คือว่า เอาดูแล้ว มันก็สวยเนาะมันสวยงามมัน มันดูเท่เนาะ สำหรับ สายตาของวัยรุ่นที่ชอบแต่งรถเนาะมันก็ดูเท่ดูสวย ดูดี ถ้าว่าบังฝุ่นต่ำลงมาถึงกับลากพื้น มันก็มีข้อดีอย่างหนึ่งครับเพราะว่า มีเศษหิน หินคุกแหลมๆหรือว่าเศษตะปูเศษอะไรก็ช่างที่ว่าจะไป ทำให้ล้อรถเราเสียหายถึงกับการยางแตกยางระเบิดอันนี้บังฝุ่นมันปัดออกไปก่อนเลยครับอันนี้ก็มีช่วยช่วยเหมือนกันในส่วนหนึ่ง นี่แหละข้อดีผมก็มองเห็นแค่นี้แหละข้อดี <laughs> เอา แล้วข้อเสียล่ะ ข้อเสียคือวิ่งฝุ่นแน่นอน ฝุ่นกุ๊บ แต่ว่าคันนี้ยกขึ้นแล้วครับของเสียแจ็คเพราะว่า มีคนร้องเรียนมาเนาะเท่าแก่ก็เลยให้ยกขึ้นแต่ยังไม่มีเวลายกบังฝุ่นหลังอันนี้ยกขึ้นคือว่ารถหนักแล้ววิ่งไปมันก็ยังอยู่สูงกว่าพื้นเยอะเลยครับ ยกขึ้นแล้วแต่ไม่ได้ถอดออกเนาะแต่มันก็ยังฝุ่นอยู่ดีแต่มันไม่ถือว่าฝุ่นเยอะแต่ข้างหลัง ข้างหลังยังเลยครับข้างหลังเดี๋ยวมีเวลาต้องไปยกขึ้นอีก ยกขึ้นจนว่ารถหนัก ใส่ดินไปแล้วบังฝุ่นไม่ลากพื้น อันนี้ยังลากพื้นอยู่เลยครับ ลากพื้นฟูโซ่นี่ก็มาจากอู่เลยแต่งมาจากอู่เดิมๆอันนี้ก็ ยกแต่ข้างหลังแล้วครับ แต่ว่าข้างหน้ายังไม่ยกเลย เดี๋ยวมีเวลาต้องไปยกอีก จะได้ไม่ต้องลากพื้นครับ นี่แหละครับข้อเสียลากพื้นฝุ่น ชาวบ้านร้องเรียน ใช่ครับอิลิ ไม่ได้ ก็ มันยังไงดีล่ะพูดผมก็ชอบครับ ผมก็ชอบเหมือนกัน แต่ยอมยอมให้ชาวบ้านด่าหรือเปล่า <laughs> ก็พูดถึงวิ่งเข้าหมู่บ้านก็วิ่งช้าๆเอา พยายามอย่าให้ ฝุ่นเยอะ ยังไงก็ชาวบ้านเห็นวิ่งช้าๆแล้วก็ ก็ไม่เท่าไรเนาะเอออย่างน้อยมันก็เกรงใจเราเออชาวบ้านก็พูดอย่างนี้เนาะเกรงใจเราวิ่ง ช้าแล้วแต่มันฝุ่นก็ไม่เป็นไรชาวบ้านบางบางท่านบางคนก็เออก็ ยอมรับ <laughs> ว่า เออรถเขาแต่งล้อเนาะ แต่ก็อย่าเอาแบบเวอร์เกินไป แต่ทีมงานนี้ก็คือว่าเดี๋ยวเดี๋ยวจะ เดี๋ยวจะทำให้ดีที่สุดแล้วครับเดี๋ยวมีเวลาก่อนเดี๋ยวจะยกบังฝุ่นขึ้นทุกคันเลยยกขึ้นแน่นอนเพราะว่าคุยกันแล้วครับ ว่าจะยกบังฝุ่นขึ้นให้สูง
หาได้อยู่แต่
นี่แหละครับข้อเสียวิ่ง ฝุ่นชาวบ้านร้องเรียน เอา เออเดี๋ยวเดี๋ยวตัดข้างล่างออกอีกอย่าให้มันลากดิน เอาพากันตกลงกันแล้วครับในทีมงานแต่ทีมงานอื่นผมก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ทีมงานดาบชัยหรือว่าทีมงานชาติเจริญทรัพย์ เท่าแก่บอกมาแล้วเนาะว่า ให้ ยกบังฝุ่นขึ้นได้ไหมให้สูง นี่ครับ ถ้า จะให้ดีก็จะเป็นเหมือนฮีโน่เขียวข้างหลังนี่แหละ ข้างหลัง ถูกต้องตามกฎหมายครับเออลืมบอกไปครับบังฝุ่นอยู่ข้างหน้านี่บังฝุ่นหน้า ผิดกฎหมายนะครับผิดกฎหมายนี่ อย่าให้ยื่นออก ไม่ให้ยื่นออกครับ ถ้าอยู่ประมาณประมาณนี้แหละพอดี ประมาณนี้เหมือนข้างหลังเหมือนของป๋าชอมอย่างนั้นครับถูกต้องตามกฎหมาย โอนย้ายหรือว่าต่อทะเบียนพรบอะไรได้หมดทุกอย่างเลยบังฝุ่นแบบนี้ครับดี เอาเดี๋ยวพาไปดูของผมข้างหน้า ก็ยื่นจะประมาณนี้แหละมันไม่น่าเกลียดครับ ข้างหน้าของผมก็ถ้าวิ่งในบ่อดินอย่างนี้ครับมันก็ลากลากพื้นอยู่แต่ขึ้นถนนลาดยางหรือว่าวิ่งเข้าหมู่บ้านมันก็ไม่ลากพื้นครับ ก็จะประมาณนี้เดี๋ยวจะแก้ไขใหม่ต้องตัดออกอีกประมาณสัก เอาสักสองนิ้วครับตัดตัดบังฝุ่นข้างล่างออกอีกอย่าให้มันถูพื้นเกินไป เอาแบบ สบายใจเราด้วยแล้วก็ไม่ลากพื้นให้ชาวบ้าน นินทา เราเป็นทีมงานตำรวจด้วยเราต้องทำให้ดีที่สุดแต่ยื่นออกประมาณนี้แหละครับไม่เป็นไร ประมาณนี้ยี่สิบห้าเซนครับยื่นออกไม่น่าเกลียดเกินไป ก็เจอบางคัน ทั้งหน้าทั้งหลังเลยครับนี่ตรงข้างๆก็มียื่นออกเยอะมากเลยออก ห้าสิบเซนนู่นแหละที่ผมเห็น มันก็น่าเกลียดเกินไปเนาะเราโอ้ลอกแล้ว มันน่าเกลียดจริงๆครับขนาดเราอาชีพรถดินเดียวกันเรามองดู มันก็เทอะทะสายตาเกินไป แล้ว ทำไมล่ะชาวบ้านจะมอง อาชีพรถดินด้วยสายตาที่ ไม่เป็นมิตรเลย นี่แหละก็ต้องยอมรับด้วยครับว่าเราก็ผิด ผิดจริงๆ ผมก็ไม่ได้ว่ารถผมถูกเนาะ ผิดจริงๆครับ ผิดผิดครับผิดกฎหมายครับนี่พูดไปเลยแต่เราชอบ คนชอบแต่งเนาะแต่ของเสียแจ็คข้างหน้านี่แก้ไขเรียบร้อยแล้ว โอเคแล้วครับอันนี้ผ่านแต่ยังเหลือข้างหลัง เอาข้อเสียนี่แหละข้อเสียที่พูดออกมาเยอะมากเลย ข้างหลัง ข้างหลังลากพื้นอยู่ฟูโซ่ก็ลากทั้งหน้าทั้งหลังเลย นี่แหละครับข้อเสีย เอาถึงจะมีข้อเสียเยอะยังไงก็ สำหรับคนชอบแต่งหล่อเนาะวัยรุ่นเนาะเขาแต่งรถกัน เขา เห็นเขารถเขาสวยรถเขาหล่อก็อยากหล่อเหมือนกันเนาะ <laughs> จะว่ายังไงล่ะ จะบอกให้ถอดออกก็ ถอดได้เหมือนกัน ถอดได้ก็ใส่คืนได้ <laughs> เขาก็ว่าอย่างนี้เนาะ <laughs> อู้ยากเหมือนกันครับ นี่ครับเสียเกมบังฝุ่นก็ใหญ่เหมือนกันนี่
คุณพูด ดูบางคุณนะครับดูบางคุณคิตตี้นะครับ
<laughs> คิตตี้ก็ใหญ่บังฝุ่นใหญ่แต่ว่าไม่ลากพื้นครับของเสียเกมก็ไม่ลากพื้นข้างหลังก็ไม่ลากพื้น จะแก้ไขก็จะมี คันเสียแจ็คนี่แหละครับเอาพูดถึงเฉพาะรถในทีมงานเนาะไม่พูดถึงรถในทีมงานอื่น เสียแจ็คก็เหลือแต่ข้างหลังครับลังลากพื้นข้างหน้าแก้ไขแล้ว ฟูโซ่ก็ลากพื้นทั้งหน้าทั้งกลางทั้งหลังเดี๋ยวจะแก้ไขทีหลังครับแล้วก็ฮีโน่เขียวก็บังฝุ่นหน้า ยังลากพื้นอยู่เดี๋ยวไปแก้ไขทีหลังแต่ตอนนี้งานเยอะครับยังไม่มีเวลาจอด ถ้าจอดก็ไม่มีรถวิ่งอีก เท่าแก่ก็เลยให้วิ่งไปก่อน <laughs> เดี๋ยวค่อยแก้ไข
เดี๋ยวดูฝนก่อนครับ
ดูดูฝนก่อนนี่ <laughs> โอ้ตายแล้วเอาเดี๋ยวจะพยายามแก้ไขให้เร็วที่สุดครับเอา
ดูฝนก็ไม่ต้องแก้ไขแล้ว
พูดตรงๆเลย ให้เร็วที่สุดจะแก้ไขให้เร็วที่สุดเลย เพราะว่าไม่ใช่ ว่าเป็นเรื่องใหญ่เหมือนกันอย่ามองข้ามตรงนี้ไปครับ ชาวบ้านเดือดร้อนเดือดร้อนแน่นอน แต่เสียง เรื่องเสียงนี่ทีมงานนี้ ถึงบนท่อได้ก็ไม่เหยียบเสียงดัง เสียงดังเฉพาะในบ่อครับในหมู่บ้านเงียบกริบเพราะว่าไม่มี ไม่มีใครมาร้องเรียนกับเท่าแก่เลยว่าทีมงานนี้ เหยียบรถเสียงดัง แต่ว่าฝุ่นนี่ยอมรับจริงๆยอมรับเลย นี่แหละครับข้อเสียเยอะมากเลย โอนไม่ได้ต่างหาก ย้ายก็ไม่ได้ต่อทะเบียนก็ไม่ได้ ข้อเสีย แต่ข้อดีก็มันหล่อเนาะ <laughs> พูดตรงๆเลย ดูไปแล้วมันหล่อดี ไม่ใส่ได้ไหมได้ครับไม่ใส่ เอามีข้อเสียอย่างหนึ่งครับข้อเสียอย่างหนึ่งนี่อันนี้ เสียมากเลย คือว่า ความร้อนขึ้นครับเพราะว่าบังฝุ่นมันบังบังลม บังลมลมไม่เข้าไป ไม่เข้าไป ระบายอากาศหม้อน้ำช่วย พัดลมหม้อน้ำ บังลม แล้วก็ปัดฝุ่นขึ้นให้ฝุ่น เข้าหม้อน้ำเยอะเลย สามสี่วันถ้าไม่เป่าหม้อน้ำนี่ความร้อนขึ้นแน่นอนครับเครื่องเครื่องยนต์ นี่แหละครับข้อเสีย อีกอย่างหนึ่งเวลาวิ่งปากบ่อครับบังฝุ่นใหญ่ๆอย่างนี้ ความร้อนขึ้นแน่นอน เพราะว่า <laughs> บังฝุ่นใหญ่มันบัง มันบังลมทุกอย่างเลยแล้ววิ่งปากบ่อ ไม่ได้วิ่งเร็วเนาะอย่างได้ก็เกียร์หนึ่งเกียร์สองแล้วก็เกียร์ถอย ถึงที่เทแล้ว แต่ถ้าว่าตัดตัดกลางอย่างนี้ก็ช่วย เบาเบาหน่อยนึง ยังมีลมเข้าไปได้อยู่ เหมือนของฮีโน่เขียวก็ตัดกลางเนาะ ตัดกลางมันก็มีช่องว่างให้ลมเข้าได้ แต่ว่าฟูโซกับ คิตตี้ยังอยู่เต็มใบเลย
คันนี้ก็
ความร้อนขึ้นครับ
เช้าก่อน
ข้อเสียคือว่า
ที่จะโทรมาบอกว่าผู้โซ่ไฟไหม้ครับ
ยี่หนอ <laughs> พูดสวนกันเลย เอาข้อเสียคือว่าวิ่งปากบ่อครับวิ่งปากบ่อความร้อนขึ้นแน่นอน ความร้อนขึ้นบางทีวิ่งกันไปคนละ สี่ห้าเที่ยว ต้องจอดยกหัวเลยความร้อนขึ้น ถ้าวิ่งหลังถนนก็ โอเคครับหลังถนน วิ่งเท งานเที่ยวเข้าหมู่บ้านวิ่งให้ชาวบ้านอย่างนี้ เออโอเคอยู่ความร้อนไม่ขึ้นครับแต่ว่าปากบ่อขึ้นปรี๊ดเลยความร้อน
น่าจะชม
นี่ตาชอมเดินมาแล้ว เอานี่แหละครับข้อดีข้อเสียที่พูดไปนี่แหละครับ <laughs> เยอะเลยแหละข้อดีแทบจะไม่มีเลยมีแต่ข้อเสียอย่างเดียว <laughs>
นี่ครับรถถูกกฎหมายครับแบบนี้ครับ
นี่ถ้าแบบนี้ครับถูกต้องตามกฎหมายทุกอย่างเลยนี่ นี่แบบนี้เด้อพี่น้องเด้อนี่ ถูกต้องทุกอย่างเลยนี่ต้องเอาแบบนี้ครับ อันนี้ของป๋าชอม นอกนั้นมีแต่รถวัยรุ่นเลยก็ไม่เชิงวัยรุ่นดอกแกแล้วแหละ <laughs> แต่ชอบรอครับชอบแต่งชอบอะไร
ใจมันรักพี่
อืมใจรักเอาโอเคครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
โอ้